น้าที่ของรัฐยิ่งต้องทำใหญ่เลยถูกไหมฮะ
คราวนี้ไอ้การที่ไปเจรจาว่า เป็นหลานนะออดอ้อนนะ
Uncle
เป็นเทคนิค uncle นะฮะหรือการที่บอกว่าเดี๋ยวจะ เปิดด่านให้ไม่เดือดร้อนนะฮะทั้งที่
อืม
มีปัญหาเรื่องของ การคุกคามบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าอันเนี้ยนะฮะเป็นเหตุที่กระทำผิดร้ายแรงนะครับตามประมวลกฎหมายอาญา2มาตรานะครับ
อืม
คือมาตรา 119 กับ
119ก่อนเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
120 ขออนุญาตอ่านมาตรา 119 นะครับ
ครับ
ผู้ใดกระทำการใดๆเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
โอ้
นะเพราะโทษเนี่ยคือประหารนะครับกับจำคุกตลอดชีวิต